เล่าประวัติตัวเอง ผมนายกัญญารัชมุตรอยู่บ้านเลขที่ 13 หมู่ 22 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เป็นบุตรของนายเวชรัชมุตรนางอัมพรเนื้อทองหรือนางพลาดเนื้อทอง โตเป็นหนุ่มมาก็ฝันดีมาตลอด ถูกเลขมาตลอด ฝันเมื่อมีคนกระซิบบอกหวยออกเลขนั้นฝันหวยออกเลขนี้ฝันเห็นบ้านคนนั้นบ้านคนนี้จะถูก ประจำแล้วก็มากับผิดแต้มเดียว น่าตลอดจนถึง อายุ 61 ปี ก็ฝันดีมาจนทุกวันนี้ ถึงอยากจะบอกเลข ในกันยายนเทนมา ว่า เลขที่ข้าพเจ้าได้ออกไปนั้นคือเลขที่ฝันจริงๆไม่ได้เอามาจากหลวงพ่อ จากสำนักไหนวัดไหน มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ไปเฝ้าคุณยายมนทราบุญยืน ที่โรงพยาบาลปทุมธานี ก็มีเวลาพักผ่อนน้อยได้ไปขอเลขจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปทุมธานี ซิมซี ได้เลข 11หวยออก 01 งวดมาอีกงวดหนึ่งก็ไปขออีก เจ้าแม่ใส่ต้นไทรใหญ่ในโรงพยาบาลปทุม ได้เลข6858กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้เลข19ก็ออก19 658งวดถัดมาก็ได้ไปขออีก กับเจ้าแม่ต้นตะเคียนทองคู่ข้างโรงพยาบาลปทุมธานี แล้วก็ เจ้าแม่ต้นไทรใหญ่ ก็ได้อธิษฐานว่าให้เลข ให้ ออก ที่ซิมซี ศาลปทุมที่เดียว ก็ได้เลข42มา ก็ออก42จริงๆงวดถัดมาอีก ก็กลับมา24ก็เลย ไปขอเลขท่านอีก เอาน้ำแดงไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อเมืองปทุมธานี แล้วก็ศาลเจ้าแม่ไทรทองในโรงพยาบาลต้นตะเคียน ในโรงพยาบาลปทุมที่ใกล้ศาลที่ตาไฟและก็ ศาลจะ เลขเจ้าแม่ตะเคียนทองคู่ อยู่ข้างๆโรงพยาบาลปทุมธานี อธิษฐานให้ท่านไปจะติดเลขที่ ศาลเจ้าพ่อ เมืองปทุมเหมือนเดิม ได้เลข2มาตัวเดียวกับเลข6ก็คิดว่าเลขจะออก20กับ60ก็ขอเพิ่มอีกก็ได้เลข14มา ก็เอามาบอก ในกันยายเทนเม้นแค่20กับ22 06ไม่ได้บอกก็ออก06กับ12ก็งวดหลังก็ไปเอาอีก อัญเชิญแบบเหมือนเดิม นั่งรถไปก็นั่งสมาธิคิด ไปเรื่อยๆอธิษฐานจิต เลข ไปออก ที่ ศาลเจ้าพ่อปทุมธานีเหมือนเดิม ไปก็ได้เลข10กับ24เลขก็ออก20อีก นี่คือความจริงที่เราบอกไม่ได้เลขจาก หลวงพ่อ จากจังหวัดไหนเลย เป็นเลข ที่ได้เอง ตั้งสมาธิ พุทโธพุทโธขอเลขแล้วก็คาถา ที่ข้าพเจ้าได้บอกไปในกันยาเทนเวนคืออาทันเมอะไรอะไรใครอะไรใครเมละ จนจบ ก็เป็นอัญเชิญขอเลขกับ สวดอาราธนา เทวดาสามจบ แล้วก็ไปเซียมซีขอ วันนี้ก็คิด ว่าเลขอาจจะไม่ออก แต่ก็ได้ขอไปแล้ว ได้เลข3ตัวเดียว แต่ชอบ3003กับเลข14เท่านั้นไม่ขอเยอะเพราะว่ามันออกมาหลายงวดติดกันแล้วก็ ไม่อยากรบกวนท่านมาก ถ้าวันนี้ออก3003หรือ13หรือ40ก็ได้ว่าท่านให้เกียรติอีกแล้ว ให้คนที่ติดตามช่องกันใหญ่เทนเมนเชื่อ ในความจริง ก็ผมไม่เคยขอเลขจากที่ไหนเลย มีแต่เลขจากที่พ่อปทุมธานีที่เดียวตอนนี้ กับฝันเอง วันนี้ก็ฝันว่า ได้ไปรับใช้ ผู้มีบารมีในประเทศไทย เป็นเลขมงคล ให้เลือกเอาเอง คือเลข40 23 42กับเลข ยอมรับ งวดนี้หลวงพ่อให้มา จริงๆ ท่าน โทรมาหาญาติพี่น้องท่านท่านบอกว่าท่านถูกมาแล้ว5 งวดเลยอยากบอก ในกันยาเทนเมนเลยว่า เลข ที่ได้มาคือเลข27เลข27ก็ ลองเสี่ยงกันดูเลข27ท่านให้มา ที่เลขของข้าพเจ้าอีกชุดหนึ่งนี่คือเลขของท่านให้มา ขอบคุณที่ติดตามช่องกันยาเทนเมนนี่คือความจริงข้าพเจ้าเคย เพิ่งอยากจะบอกความจริงว่าเลขคือข้าพเจ้าได้มาเองฝันเองทั้งหมดตั้งแต่อายุ20 ปีจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถูกเลขมาประจำ ฝันเอง ไม่เคยเลขจากที่ไหนสำนักไหนเด็ดขาด จะฝันอย่างนี้แหละ ประจำ มีคนเข้าทรงดูทางในว่าข้าพเจ้ามีองค์อยู่ในตัว ข้าพเจ้าเชื่อ ข้าพเจ้าอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเคยนั่งสมาธิ เคยคิดจะบวชไม่สึกเหมือนกันแต่ก็ ไม่ได้บวชเพราะคุณพ่อ ให้กลับไปแต่งงาน จึงมีพระมาอยู่ทุกวันนี้ จนก็ อยากบอกเลขทางกันยา Entertainment เพิ่งรู้ว่าช่อง YouTube ก็ทำกันอย่างนี้ ถ้าเลขของข้าพเจ้าออก แม่ใกล้เคียงหรือถูกไปเรื่อยๆข้าพเจ้าจะออกเลขจาก ช่อง YouTube ให้ท่านได้ เสี่ยงโชคกัน เรื่อยๆไป ขอให้มั่นใจในความจริงที่ปรากฏ นี่คือ เลขจากสมาธิ ในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำมาแต่ชาติปางก่อนในชาตินี้ คิดจะบวชไม่สึกแกก็ไม่ได้บวช นี่คือความจริง